โอ้โหไปกันแล้วครับหนีพ่อเที่ยว เด็กน้อยจะแซงเราแล้ว แต่เราไม่กลัวนะครับ เพราะว่าเรามีแรงปั่นของแม่อ้อนะครับปั่นไป เฮ้ยแซงจริงๆเหรอเนี่ย
เฮ้ยแซงแล้ว
เฮ้ยแซงได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันแซงเรา
แล้วก็นึก
เออ
แต่ขึ้นไปอย่าหลับตาเดี๋ยวจะงง
ภาพที่กำลังจะไปเอา The Golden Snitch โอเคบายบายฉันไม่ไปเล่น
ไปจะแดมไปจะแดมนำเลย
ไหวเปล่าร้อยแก้วอันนี้บอกพี่เขาได้ถ้าไม่ไหว
เออ
ว้า
ว่าไงอ่ะเอออ่ะวางลม
แต่ไปเล่นด้วยกันนั่งสองคนได้
เออไปดิ
มานั่งกับพี่แล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าเมื่อกี้เราเดินมา มันช้าช้าชิวๆ
ใช่ โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าปล่อยมือ
สวัสดีค่ะทุกทุก
เฮ้ยเดี๋ยวจะมาทำไม
คน
คน
คือตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่บนรถไฟ
ใช่
ซึ่งมันรถไฟอ่ะ
เดี๋ยวเบาๆเขย่าหมดแล้ว
ใช่ไหมเขาอยู่
รถมันวิ่งอยู่
รถตอนนี้นะคะแล้วแก้เหมามาทางโบกี้ไลออนเลย
โบกี้รถไฟเฉยๆโบกี้ไลออนไม่วาดไว้เฉยเลย
ที่เธอเคยบอกหนู
ฉันอยาก
อย่า รอเดี๋ยวติดเลยค่ะสิ
ร้อง ร้องอย่างค่อยไม่เพราะอย่างนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอก
โอเคแม่หลบก่อน
แล้วก็ นี่คือตู้นอนรถไฟของเรานะครับที่ร้อยแก้วนอนเมื่อคืนนี้ทุกคนแบบจะงงมากว่าร้อยแก้วนั่งรถไฟไปยังไงให้ด้วยกันอ๋อนั่งนั่งที่นั่งที่เดี๋ยวนายตรวจเข้ามาตรวจนั่งก่อน
ป๊า
ตั๋วมีแล้วตั๋วมีแล้ว
อันนี้นะคือ เราอยู่ที่ช่องปาก
ปากช่อง ปากช่อง
หรือลอดช่องอะ
เออปากช่องปากช่อง
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
หมาบันไดแน่
ใช่
แล้วเราก็จะอยู่ที่ม่วงซับแน่
วัดม่วงแฮะ
ตู้รถไฟเรามีอะไรบ้าง
ตัวรถไฟนี่
มีทีวี
ทีวีบนรถไฟอย่างเท่
ทีวีบนรถไฟ ตู้นอนตู้นี้เราเหมามาอย่างแพงอ่ะเราต้องพาให้เพื่อนดูในไฮไลท์ของร้อยแก้วก่อนว่าตู้นอนเรามีอะไรบ้าง
นี่ไฮไลท์ไฮไลท์ของรถแก้วนั่นก็คือห้องน้ำ
ห้องน้ำในรถไฟนะครับ
ใช่
อาจจะดูเล็กนิดหน่อยแต่นี่คือห้องน้ำในรถไฟ
ที่เท่มาก
อันนี้คือก๊อกน้ำในรถไฟ
แต่สิ่งที่เล็กก็ชอบมากที่สุดก็คือสวิตช์เพราะว่ามันไม่ได้แบบกดขึ้นกดเลยคือมันกดลง
โบราณมาก อ๋อ โบกี้รถไฟที่เราเหมามาเนี่ยจะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับซึ่งห้องน้ำส่วนตัวนี่คือดูก๊อกน้ำเป็นยังไง
อย่างเท่โบราณมันเท่มากเลยนะ
เท่ไหม
เท่เพราะว่ามันมีให้เราขับรถไฟตรงนี้ด้วย
อ่าใช่
แอนที
แอนทีแล้วร้อยแก้วเมื่อคืนนี้ร้อยแก้วอาบน้ำยังไงบอกเพื่อนๆสิ
แล้วก็อาบน้ำเนี่ยแล้วก็เปิดผ้าม่าน
แล้วร้อยแก้วบอกว่าอายคนอื่นไหม
ไม่อายเพราะว่ามันไม่มีใครเห็น
ไม่อาย นี่ครับ
นี่
ห้องน้ำของเรานะครับเมื่อคืนที่ร้อยแก้วอาบน้ำก็คือ
แล้วถ้าคนอยู่ในรถไฟคันนั้นอ่ะ
เขาก็จะมองเห็นเรา
อ้าว
อ่าเขาก็จะมองเห็นเราแล้วเราก็จะมองเห็นเขาเหมือนกันนี่ฮะห้องอาบน้ำของร้อยแก้ว
เขา แต่คนอาจจะสงสัยว่านี่อะไรก็อยู่บนรถไฟจริงหรือเปล่าเพราะว่ากล้องมันนิ่งมาก
เราก็ขยับขยับหน่อยขยับ อ่ะดังสุภาษิตที่ว่ารถไฟจะไปโคราช
ตกดอนป้าไปราชบุรีตดอีกทีไปศรีสมุทร
ตดอีกที เอ้ยไม่ใช่และนี่แม่ก็กำลังเก็บของอยู่ในห้องแต่งตัวของโบกี้รถไฟเรานะครับ
โบกี้ไลออนครับ
ต่อดีพักพัก
เฉลยเถอะป๊าป๊า
ไม่เราไม่ต้องเฉลยหรอกเดี๋ยวเราพาเพื่อนลงรถไฟแล้วไปเที่ยวกันต่อดีกว่าเพราะรถไฟจอดสถานีนี้นาน
อ๋อ
เออแล้วเดี๋ยวให้เขารู้ทีหลังว่าเราอยู่ที่ไหนกัน
โอเคโอเคมันน่าจะ
ต้องหมกไว้ก่อนต้องหมกไว้ก่อน
เราอย่าไปบอกใครเขานะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่บนรถไฟจริง
อย่าไปพูดอย่างนั้นนะว่าเราไม่ได้อยู่รถไฟจริงๆ
ๆและทริปนี้ร้อยแก้วไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าลอยแก้ว
ก็นี่ไงป้ากับม้าก็มาเอ้ยแม่กับแม่ก็มาด้วยอ่ะ
ลอยแก้วไม่ได้มากับป๊ากับแม่คือไม่ได้มาครอบครัวเดียวไง
อ๋อเหรอเหรอ
ลอยแก้วมากับโบกี้ข้างๆแล้วโบกี้ข้างๆนะคะก็คือน้องสุดที่รักของลอยแก้วเลยและความพิเศษของลอยแก้วกับน้องสุดที่รักนะคะก็คือ ชุด
ชุดทำไม
เหมือนกันไง
อ๋อเธอใส่ชุดมาเหมือนกันเหรอ
ใช่ใส่ชุดมาเหมือนกัน
ก็อย่างนี้จะเป็นฝาแฝดเลยใช่ไหมวันนี้
แล้วก็จะเป็นฝาแฝดกับเชอแตม
เฮ้ย พูดชื่อไปได้ยังไงเรายังไม่ได้ไปเคาะประตูเลย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวป๊าป๊าไปตัดออกเดี๋ยวไปตูด
ไม่แต่คนก็คงเดาไม่ถูกหรอกเนาะว่าเป็นเชอแตมอะเนาะ
ใช่เขาคงเดาไม่ถูกหรอกว่าเป็นเชอแตมและทุกคนก็อย่าไปบอกนะคะว่าวันนี้ร้อยแก้วอ่ะไปเจอเชอแตม
งั้นเดี๋ยวเราไปเคาะประตู โบกี้ข้างๆดีกว่า
ได้เลย
เคาะห้องเราแล้ว
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่ยอ
อันนี้ก็คือคู่แฝดของเรา
โอ้ยไหนดูแต่งตัวเหมือนกัน
แต่งตัวเหมือนกันเดี๋ยวหมวกหมวกหมวก
แต่เชอแตมไม่ได้ใส่ไม่ได้ผูก
ยังเลยยังไม่ได้ผูกโบ
เอ้า เฮ้ยทำไมโบกี้เข้ามาเร็วอย่างเงี้ย
เขาอยู่บเขาอยู่ห้องข้างๆเรานี่แหละ
อ๋อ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 
พี่ไปดูหงหรือเปล่า
นี่ไงชุดแฝด
ดูแล้ว ชุดแฝดสวยไหมคะเดี๋ยวไปดูตอนที่มีใส่อีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เราพาร้อยแก้วมาที่เลนโชเขาใหญ่นะครับมาขี่รถนี่ขับรถโบราณสักแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าร้อยแก้วจะได้เลือกคันไหนไปขับบ้างเอ้ยจริงๆคันนี้ก็สวยนะ คันนี้ก็อยากขับ เฮ้ยแม่อยู่ข้างหน้าลูก
โอ้ย โห
เหวอไหมเหวอไหม
เหวอเลยเหวอแบบเหวอมากเหวอไหมคะ ระวังหมวกปลิว
เอ๊ะทำไมดูคันนั้นแน่นๆกันจังเลยครับ
เป็นหมูกระป๋อง
มันไหมเชอแตม
ถ้าทางจะติ๊กซิ่งใช่ไหมที่เข้ามาปุ๊บหาไม่เจอเลยอะ
ไม่คือแบบวีดอย่างเงี้ยเลยอะ
มีเลย เข้าซ้ายไป เบรกอย่าลืม โอ้โหไปกันแล้วครับหนีพ่อเที่ยว ตอนนี้ร้อยแก้วกับเชอแตมก็เปลี่ยนคันใหม่แล้วนะครับ โอ้โห
นี่ฉันจะดึง
โอ้ย เฮ้ย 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 รอกันด้วยสิ โอ้ หยุดเบรก เฮ้ย เฮ้ยเกาะไว้เถอะตั้ม โอ้
ไปตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
เอาตามไปทางไปก่อน ทางนี้ก็ได้ ตอนนี้ครับร้อยแก้วกำลังตามเรามาแล้วครับ โอ้ ยางแบนแล้วเนี่ยอ๋อ เฮ้ยเด็กน้อยจะแซงเราแล้ว แต่เราไม่กลัวนะครับ เพราะว่าเรามีแรงปั่นของแม่อ้อนะครับปั่นไป เฮ้ยแซงจริงๆเหรอเนี่ย
เฮ้ยแซงแล้ว
เฮ้ยแซงได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันแซงเรา อ้ออย่าไปยอม
ไปแก้ว
อ่าร้อยแก้วร้อยแก้วร้อยแก้วเฌอแตมเอาไว้ตรงนี้นะครับหนูหยิบไปป้อนหญ้าได้เลยป้อนมาได้เลย โถ่เอ้ย มาไม่ชอบกินหญ้านู้นชอบกินหญ้าที่พื้น
ตอนนี้เราอยู่ที่โรสแมรี่เขาใหญ่เป็นร้านอาหาร
นี่ไฮไลท์ก็คือจะเป็นน้ำรส
พี่เป้เหรอไฮไลท์
กินด้วย
ราสเบอร์รี่กับบลูเบอร์รี่
แล้วก็บลูเบอร์รี่
เราบุกกันท้ายครัวเลยครับโรสแมรี่ อันนี้คุณคุณป้าอะไรครับ
คุณป้าติ๋มค่ะ
คุณป้าติ๋มทำอะไรให้ผมทานครับวันนี้
โอ้โห เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมายใช้คำนั้นเลย
อร่อยทั้งนั้น
เหรอ
ผักมาอันนี้ทำ smoked salmon
สมมติแซลมอนแสดงว่าจะต้องมีแซลมอน
นี่ไงแซลมอน
ต้องแซลมอนแล้ว
ไปแล้วลงแล้วไปเอาซอสยัง
ต้องแวะมาครับใหญ่ต้องมาทานโรสแมรี่มาทานโรสแมรี่
ร้านลับร้านลับ
ร้านลับเหรอ เอาไปหาด้วยนะ
ไปหาด้วยสิ
ไปหาด้วย
หายากนะ
มันก็ถูกใจแซลมอนอ่ะมันเข้ากับ
แล้วไม่เหลือให้ป้าเลย
มันโยกินหมด
อ๋อลุงโยเหรอ
นี่กินแซลมอนกับขนมปัง
อืมก็เหมือนกับบอกขนมปังปลาทูน่าอย่างเงี้ยนะ พาสต้าปลาตู้ไข่เจียวแล้วก็นี่ไข่นึ่งนะอืมไม่ใช่ข้าวอะไร อ๋อแล้วก็พาสต้าตู้
เรามาปิดฉากนี้ด้วยไอศกรีไอศกรีไอไอศครีม
ไอ้ตะกี้
บลูเบอรี่ homemade
ขอป้าคำขอป้าคำ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
แล้วป้าจะรู้ว่าหนูรักไหมเพราะว่าสุดท้ายหนูก็จะเอาเข้าปากของร้อยแก้วเองใช่ไหม นะ อืม
มันรสชาติดีมาก
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆไหม
ยิ่งหนาวอร่อยด้วย
หอมมาก
มันออกเปรี้ยวๆหวานๆถ้าเรากินเข้าไปแรกๆมันจะออกเปรี้ยวๆแล้วพอแต่พอกินไปเรื่อยมันก็จะหวาน เดี๋ยวกินไอติมเสร็จนะคะเราก็จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นกันต่อ วันนี้เลยแก้วมาตกแต่งช็อกโกแลต มาทำช็อกโกแลตอะ
ทำช็อกโกแลตเหรอจะเอาเป็นรูปนี้อาจจะรวดเหรอ
ใช่เพราะว่ามันดูยากท้าทายดี
ย้ำๆให้มันหนาได้เลยนะ เพราะว่าถ้าไม่หนาช็อกโกแลตของเราจะแตกนะคะ
เย้
โอ้ยแก้วสุดยอดโอ้เธอหวานเจี๊ยบใช่ไหม
อ่ะโอ้
เอ้า
แช่เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ห่อกลับบ้าน
ทำไมไม่กินไปเลยอะลูก
เสียดาย
เสียดายเหรอ
ตั้งใจทำตั้งนาน ทำช็อกโกแลตเสร็จแล้วค่ะเลยมาเล่นสนามต่อ
ไปเล่นสวนน้ำกัน เฮ้ยแล้วแก้ว
ไม่ไหวแล้วมึนแล้ว
มือแล้วยัง
เมื่อกี้นั่ง
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแก้วบินขึ้นไปอีกแล้ว ยังจะเล่นอีกนะโตแล้วเนี่ยเราอะ ตรงเนี้ยเสียวสุดแล้วตอนเลี้ยวลงเนี่ย เออหยุดแล้ว โอ้โหร้อยแก้วหนูโตกันป่านนี้แล้วหนูยังสนุกอยู่เหรอเนี่ย
ยังสนุกอยู่
ถึงตัวเขาจะเป็นแต่ว่า
เด็ก สมองเขาก็ยังเป็นเด็ก
ชื่อของเขาคือร้อยแก้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นอย่างอื่นต่อ อ่าเดี๋ยวป้าเล่นให้ดูก่อนเล่นให้ดูก่อนเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนแล้วกันครับ
นั่งข้างในข้างนอกตรงกลาง
อันไหนเสียวกันครับ
ข้างนอก
อ่าโอเคครับ โอ้ยผมเสียวเหมือนกันนะพี่ เฮ้ยเสียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยไหนบอกไม่เสียวอ่ะ โอ้ยเสียวเว้ย ไหนบอกไม่เสียว หน้ามืดเหมือนกันว่ะ แต่ถามว่าเสียวแล้วมันไม่มีอะไรมันก็คือเราเกาะแน่นๆเรามันจะเหวี่ยงอยู่แค่นี้เบี่ยงเป็นวงกลมแค่นี้ลูก
ก็มันวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งวิ่งอย่างงี้มั่งวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเงี้ย
มองไกลๆไงนัทซิ่งบอกว่ามองไกลๆ
เอามันเหวี่ยงไง มองไกลๆไม่เสียว
ลองหลับตาแล้วคิดว่าพี่อยู่บน broomstick แล้วก็นึก
เออ
แต่ขึ้นไปอย่าหลับตาเดี๋ยวจะงง
ว่าพี่กำลังจะไปเอา the golden snitch โอเค bye bye ฉันไม่ไปเล่น
ไปจะแดมไปจะแดมนำเลย เอาไงแล้วเขาเปิดให้เป็นแบบ exclusive เลยนะคนเดียวเล่นได้เลยนะ
ฟ้าไปกับ
เอาไปไป
แต่หนูไม่เล่น
อ่าไม่เล่นนะ
อ่าอ่าไม่เล่น
อ่าไม่เล่นเล่นไอ้นี่เล่นนี่ต่อไปเล่นถ้วย โอ้ตอนนี้ร้อยแก้วกับเชอแตมไปแล้วครับ
ไม่ใช่ด้วยมือธรรมดาของพี่
เฮ้ย
ไม่ธรรมดานะลูก
พี่ร้อยแก้วเก่งแล้วว่ะเฮ้ยร้อยแก้วไหวปะ
ไหวเปล่าร้อยแก้วอันนี้บอกพี่เขาได้ถ้าไม่ไหวอ่ะ
เออ
ทำไมค่ะ
ไหวนะ
พี่ เปลี่ยนใจไม่ได้ใช่ไหม
ได้เปลี่ยนใจได้ถ้าไม่เอาก็ไม่เอา
ไม่เอาก็ไปเล่นตัวไหน
ช่างมันพี่เอาละ แล้วมันมาติดใจตอนที่มันต้องแบบเอียงอ่ะ
ธรรมดาเอาขึ้นไปเหมือน
A few minutes later.
เอาแล้วครับร้อยแก้ว
แล้วหนูอยากร้องไห้
เอออยากร้องไห้เหรอมันก็เสียวลูกแต่หนูจะได้รู้ไงหนูจะสบายใจไป อ่ะมองไกลๆมองไกลๆมองไกลเออมองไกลไว้มองข้างหน้าไว้อย่างนั้นแหละใช่แต่ก็กรี๊ดได้ก็กรี๊ดนะลูก
โอ้
ว่าไงอ่ะ
ไม่รู้สึกว่าหนูโล่งใจแล้ว
เขาสบายใจแล้วเขาได้เล่นแล้ว
ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบได้ไหม
พอก่อนพอก่อนใจเย็นเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไปเล่นอย่างอื่นต่อ
เล่นคนเดียวก็ได้
คนอื่นเขาจะไปเล่นอย่างอื่นต่อ โอ้โหใจกล้าเหมือนกันไหมร้อยแก้ว ป้าก็ยอมใจหนูเหมือนกันอ่ะขอสองรอบอ่ะเออเอาวางลม
แต่ไปเล่นด้วยกันนั่งสองคนได้
เออไปดิ
มานั่งกับพี่แล้ว
ตอนนี้เรากำลังมาขึ้นเครื่องเล่นของผู้ใหญ่บ้างนะครับ โหยถ้ามันเหวี่ยงแรงๆจะทำไงเนี่ย โอ้ยเสียวอ่ะ โอ้ย โอ้ยใครบอกไม่เสียวเสียวเนี่ย เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมมันเสียวอ่ะ
โอ้ยแต่บนนี้วิวสวยมากนะ
สวยสวยมากสวยมากครับสุดยอดวันนี้วันนี้สวยมากจริงๆ โหดูข้างล่างดิ เอ้ยเสียวเว้ย ไหนบอกไม่เสียวไอ้พี่
เขา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ข้างล่างแกล้งอะไรเราอ่ะ
เฮ้ยทำไมเรานั่งเก่งกันเนี่ย เฮ้ยเสียวเว้ย เออมันกระตุกเฉยเลยอ่ะ
มองมองไกล
น้ำหวานผู้เคยเล่นคนเดียวมาก่อนนะเนี่ย
เออ หวานเล่นได้อะผมถึงกล้าเล่นรู้ป่ะเนี่ย
กี้ไม่ได้เร็วขนาดนี้
เอาเอาแล้วเอาแล้วเหรอ
เนี่ย
ทำไมหนูรู้สึกมั่นใจในการขึ้นมาแต่พอขึ้นมาแล้วมันมัน
เออทำไมเราขึ้นมาแล้วเหมือนโดนโดนหลอกขึ้นมาไงก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้เข้าใจว่าข้างล่างต้องแกล้งเราแน่เลยว่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราเดินมามันช้าช้าชิวๆจริง
ใช่ ใช่ เบากว่านี้ปะ เอ้ยหรือเรานั่งแล้วมันเอียง
ไม่ใช่หรอกเพราะพี่ว่าโดนแกล้ง
เออว่ะไอ้ข้างล่างเนี่ยตัวดีเลยเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวลงไปก่อน
คนเปิดนั่นแหละ
ไอ้คนเปิดแต่ตัวดี
เดี๋ยวให้สแตมดีไหมลูก
แล้วแก้ววิ่งไปล็อกคอเลยนะ
ไม่ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดว่าหนูต้องถ่ายรูปนะหนูว่าหนู
แล้วแก้วบอกไปเลย พี่น้ำหวานกับพี่นกโกหก
ไม่ได้โกหกไม่ได้
พูดโกหกหนูเลย
เออจริงอ่ะเรารู้สึกว่ามันเร็วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันเร็วอ่ะ
ได้เปรียบเทียบนะระหว่างอันที่หนูไปเล่นอันเด็กมากับอันนี้นะอันนู้นเสียวน้อยกว่านี้เราเล่นเครื่องเล่นเป็นพักอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปเล่นสวนน้ำกันต่อ
นี่เล่นอันนี้ก่อนไหมไอ้แดงๆนี่ก่อนไหม
ได้
อ่ะป่ะ เฮ้ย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 
หนูอยากไปรอรับน้ำ
ลองรับน้ำก่อนนะเฮ้ยมาแล้ว สนุกกันใหญ่เลยคราวนี้ เขาชื่อเครื่องเล่นว่าอะไรนะครับ ทวิตเตอร์นะครับอยู่ในมือถือเราทุกคนมีอยู่แล้วนะครับทวิตเตอร์ อ๋อเหรอ
ความสูงนี่ได้ไหมอ่ะ
อย่าปล่อยมือ เรามีมานะครับ น้องๆจากเลไลไลวันก้อนเมฆกับสายลมนะมาเล่นด้วยเป่ากระหม่อมหน่อยไหม
อย่าดิ้นนะถ้ามันมีอะไรขึ้นมาเราแค่หลับตานะโอเคป่ะสัญญากับพี่หวานแล้วจับแน่นๆโอเคป่ะ
ห้ามดิ
จับแน่นๆนะ
คนลุ้นมากลุ้นมาก
เฮ้ยถือว่าเก่งถือว่าเก่งถือว่าผ่านเลยนะผ่านเลยนะแล้วพี่จะหมุนมาทำไมล่ะ งงเลยเนี่ย
เองงงเอง
เอาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหมึนเว้ย พี่โย พี่หมุนสวนทางมั้งดิ พี่สวนทางมั้งพ่อโยอ่ะอ่าเปิดไฟแล้ว โอ้ยไม่ได้
โอ้ยเร็ว
ไม่ทันแล้ว
เร็วเกิน
โอ้ย
เร็วเกินโอ้ยเร็วเกินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแกระวังตกโอ้ย
โอ้ย
เกาะไว้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ระวังรถระวังรถระวังรถเลยนี่ เราไปอ้วกกันก่อนนะพี่